สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ ผมโอ๊ตเพชรยนต์คนดีคนเดิมนะครับ วันนี้เราอยู่กับช่องรถมือสองพรีเมียม เอส ยู วี by โอ๊ตเพชรยนต์ครับ วันนี้นะครับเราอยู่ที่เพชรยนต์สุวินทวงศ์สี่สิบหก นะ ผมเอา Honda Accord เข้าใหม่ที่ปรับสภาพแล้วเสร็จสรรพมาแนะนำมารีวิวนะสำหรับใครที่หา Accord ตัว Gen สิบ มือ สอง ไว้ใช้งานนะครับ วันนี้ผมเอาตัวรุ่น หนึ่งจุดห้า Turbo อี แอล ครับ คือเป็นตัวรุ่นเริ่มต้นนะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า ครับ สีเทาดำบอกเลยว่าสวยมากนะ คันนี้ก็มาพร้อมเลขไมล์แสนต้นๆ แสนนิดๆเองนะครับ สภาพสวยเลย ไม่มีการจมน้ำชนหนักพลิกคว่ำนะครับ แล้วก็คันนี้ยังได้พวกเอ่อระบบความปลอดภัยนะครับ แอร์แบ็กรอบคัน ไฟหน้าได้ Full แอล อี ดี แม็กสเปคเดิมโรงงานได้ยางยางแบรนด์ด้วยนะ มิชลินปี ยี่สิบห้า นี่เปลี่ยนยางให้ใหม่เลยนะครับ ป้ายทะเบียนคันนี้ สองสามหนึ่งห้า นะ ใครที่หา Accord มือ สอง ไว้ใช้งานนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะ อันนี้เป็นคันล่าสุดนะ จริงๆแล้วตัวโฉมเนี่ยเรามีเข้ามาทั้งหมดประมาณ สามสี่ คันนะครับ แต่คันสีเทาดำที่เป็นตัว Turbo อี แอล เรามีคันนี้คันเดียวนะครับ ออกห้างนี่เกือบล้านห้านะครับ ตอนนี้ประหยัดไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เหลือแค่เพียง เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับคันนี้นะครับสำหรับ Honda Accord นะครับ ตัว หนึ่งจุดห้า Turbo อี แอล เครื่องยนต์เบนซินนะครับ เป็นคันเดียวในรุ่นนะครับที่เป็นตัวเบนซิน หนึ่งพันห้าร้อย แต่ได้เทอร์โบ อัตราเร่งดีนะครับ ประหยัดน้ำมัน สิบห้า โลเมตรต่อลิตรนะ ข้อมูลต่างแจ้งให้เรียบร้อยเสร็จสรรพนะครับ ใครที่หาอยู่ดูรีวิวเต็มๆได้เลยตลอด สิบ นาทีนี้นะครับ ส่วนเบอร์ติดต่อก็ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 ครับ ไอ ดี Line โอ เอ ที หก หก เจ็ด นะอ่ะมาดูกันดีกว่านะครับว่าสภาพคันนี้เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวให้ดูรายละเอียดตัวรถนะ อย่างออปชันนะครับ ด้านหน้า สเปคคันนี้นะครับ ได้ไฟหน้าที่เป็นแบบ Full แอล อี ดี นะครับ ไฟหน้า Full แอล อี ดี แล้วก็ในส่วนของตัวกระจังด้านหน้าก็จะเป็นตัวโครเมียม สลับกับตัวช่องดักลมเนี่ยจะเป็นสีดำเงา นะ เนี่ยสภาพสวยเลยนะครับ ตัวรถด้านหน้าเนี่ยต้องถ้าเราดูนะไม่มีรอยเบียดรอยครูดมานะครับ อันนี้เราพูดถึงตัวสภาพตัวรถก่อนนะครับ แล้วก็ตัวฝากระโปรงเหลี่ยมสันสวยนะครับ ระยะความยาวด้านหน้าเนี่ยอาจจะยาวกว่ารถทั่วไปเล็กน้อยนะครับ หรือว่าพอสมควรเลยแหละนะครับ ถ้าใครที่ไม่เคยขับรถขนาดใหญ่แบบนี้ช่วงตัวรถยาวนะอาจจะต้องใช้ระยะเวลาปรับปรับอ่าปรับการขับขี่สักเล็กน้อยนะครับ แต่น่าใช้นะครับ ขับขี่ไม่ยุ่งยากระบบความปลอดภัยเต็มที่เลยสำหรับคันนี้ราคา เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นสำหรับคันนี้อยู่ที่ สามจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือ เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะ ถ้าเริ่มต้นจริงๆ สี่ ปีระยะสั้นนี้ หนึ่งจุดเก้าเก้า โปรโมชั่นสิ้นปีนี้เท่านั้น ใครเห็นคลิปนี้รีบติดต่อเข้ามานะ จองสิทธิ์ล็อกสิทธิ์ก่อนได้เลยนะครับนะ ดอกเบี้ยถูกจริงๆ เรียกได้ว่าเรทดอกเบี้ยเนี่ยชนเรทดอกเบี้ยป้ายแดงเลยนะ และที่สำคัญนะครับ ลูกค้าลองคิดดูนะ ลดราคาหายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้ดอกเบี้ยที่เท่าป้ายแดง ค่างวดคันนี้มันถูกลงเยอะ หมื่นหนึ่งหมื่นสองเท่านั้นเองนะครับนะยังไงฝากไปด้วยสำหรับคันนี้โทรเข้ามาได้เลยนะ ถ้าต้องการข้อมูลการออกรถเพิ่มเติม จะอยู่ใกล้ไกลออกรถได้หมดครับ ไม่มีประเด็นนะอันทีนี้มาดูด้านหน้า กระจกบานหน้า part เดิมครับ นะถ้าบานหน้า part เดิมรอบคันก็ part เดิมเพราะว่าเราไม่รถชนหนักพลิกคว่ำมาอยู่แล้วเนาะกระจกมองข้างก็มาพร้อมตัวไฟเลี้ยวนะล้อแม็กจะเป็นสเปคเดิมโรงงานนะครับยางปียี่สิบสามนะตอนต้นผมแจ้งปียี่สิบห้าต้องขออภัยนะครับยางก็มิชลินอบรัดด้วยยางปีสองพันยี่สิบสามล้อแม็กจะเป็นแม็กขนาดสิบเจ็ดนิ้วนะแต่ว่าถ้าเป็นตัว hybrid ตัวท็อปจะเป็นยี่สิบอ่ะจะเป็นสิบแปดขออภัยแต่ได้ดิสเบรกสี่ล้อระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ มีให้ครบเลยนะครับสำหรับคันนี้นะ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับรถสวยเดิมนะครับเหลี่ยมสันนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวหลังคานะครับค่อนข้างลู่ลมเลยนะครับ slope ลงมาสวยทำให้ตัวรถดูช่วงยาวนะให้ feeling แบบ รถหรูเลยนะครับอารมณ์แบบรถยุโรปเลยแล้วก็ด้านท้ายคันนี้ก็เดิมด้วยนะไม่ว่าจะเป็นตัวตัวไฟท้ายนะครับเป็น แอล อี ดี นะครับตัวไฟเบรกไฟไฟหรี่อะไรพวกนี้เนาะแล้วก็โลโก้สัญลักษณ์จะเป็นตัวนูนนะครับจะเป็นตัวนูนแบบนี้ นะเป็นโครเมียม นะครับ ท้ายสวย ด้านท้ายสวย นะครับไม่มีการเฉี่ยวชนอะไรหนักๆไม่มีกระจกบานหลังก็ของเดิมอันนี้ผมให้ดูเลยนะ ของเดิมหมดเลยนะครับไฟเบรกดวงที่สามอยู่ตรงนี้นะแล้วก็ ประตูด้านท้ายนะครับ อ่ะเปิดขึ้นมาดูแล้วมาดูโครงสร้างกันหน่อยโครงสร้างเดิม อันนี้โครงสร้างเดิมนะครับ สปอตเม็ดอาร์คถ้ามาแบบนี้เนี่ยของเดิมนะครับอันนี้ก็เขาจะมีการเก็บงานแบบละเอียดด้วยนะตัว Accord เขาจะมีตัวชิ้นงานพลาสติกตรงนี้จะเป็นงานเขาจะคุมตรงโครงสร้างของตัวฝาท้ายไว้ไม่ให้เห็นเป็นโครงเหล็กนะครับเรียกว่าเก็บงานมาดีแล้วก็เบาะด้านหลังพับปรับได้ นะครับแล้วก็อีกหนึ่งจุดข้อดีของตัวรุ่นนี้นะใครที่แบบว่าเฮ้ยกำลังเปรียบเทียบระหว่างรถแนว เอส ยู วี นะครับกับตัวรถที่เป็นเอ่อรถเก๋งนะครับอย่างคันนี้เป็นรถเก๋งพื้นที่เก็บของด้านท้ายนะถือว่าเยอะพอสมควรเลย นะครับถ้าใครชอบ feeling รถเก๋งคันนี้กระเป๋าเดินทางใบใหญ่สองใบวาง turn ได้ นะครับค่อนข้างเยอะค่อนข้างลึกนะครับแล้วก็ จะมีชุดซ่อม ปะยางมีมาไหมอ่ะเป็นชุด service นะครับประแจแม่แรงมีล้ออะไหล่มานะครับแต่ซีลด้านท้ายของเดิมนะ อันนี้ซีลด้านท้ายของเดิมเข้ามาเลย นะครับ ตัวรถเราคัดเกรดตัวรถเข้ามาให้อยู่แล้วเนาะตัวรถนะครับไม่มีการชนหน้าชนหลังพลิกคว่ำนะครับแม็กเดิมยางปียี่สิบสามคันนี้รถปีหนึ่งเก้าอายุรถประมาณสักห้าปี นะครับก็ยังถือว่าสภาพสวยนะ กับราคาที่หายไปครึ่งหนึ่งเลยรถห้าปีราคาหายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าคุ้มเพราะว่าป้ายแดงนี่เกือบล้านห้าตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ เจ็ดแสน ต้นๆนะครับสำหรับ Accord คันนี้นะครับตัว หนึ่งจุดห้า Turbo อี แอล ครับรถปี สองพันสิบเก้า นะครับใครที่รออยู่นะใครที่ถืองบอยู่ประมาณสัก เจ็ดแปด แสนอยากได้รถแนว premium car ไว้ใช้งานสักคันหนึ่งคันนี้ได้เลยนะครับยังว่างยังไม่ติดจองนะครับสามารถโทรสอบถามข้อมูลได้ครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 และ ไอ ดี ไลน์ ครับติดต่อผมโดยตรงได้เลย ไอ ดี ไลน์ ทั้งเบอร์ทั้ง ไอ ดี ก็ โอ เอ ที หก หก เจ็ด ครับรถอยู่เพชรยนต์สุวินทวงศ์นะครับย้ำโปรโมชั่นอีกรอบหนึ่งคือในเรื่องของตัว rate ดอกเบี้ยดอกเบี้ยเราเริ่มต้น หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยพิเศษนะ กรณีมีเครดิตนะครับนี่ต้องเน้นย้ำนะครับมีเครดิตถึงจะได้ rate ดอกเบี้ยนี้นะถ้าไม่มีเครดิตเราก็จะมี rate ดอกเบี้ยพิเศษสำหรับกลุ่มลูกค้าที่ไม่มีเครดิตให้ไม่ต้องไม่ต้องเสียใจไปเรามีทุก rate ดอกเบี้ยนะครับทีนี้มาดูภายใน ผมเปิดให้ดูก่อนนะครับ กว้างนะภายในกว้างมาก นะครับภายนอกตัวรถก็ดูใหญ่ภายในก็ดูกว้างแล้วก็การตกแต่งเนี่ยพวกนี้เป็นบุหนังหมดเลยเป็นหนังนะครับอันนี้เป็นลายไม้ แดชบอร์ดระบบ central lock นะครับคู่หน้าออโต้นะครับแต่ว่าเป็นไฟฟ้าทั้งสี่บาน Memory Seat ได้สองโปรไฟล์เลือกเลยครับว่าจะเบอร์หนึ่งเบอร์สองนะครับคุณผู้ชายเบอร์หนึ่งคุณผู้หญิงเบอร์สองได้หมด เนาะแล้วก็สวิตช์เปิดฝาทางฝาท้ายนะครับ ภายในคันนี้ ใครที่ชื่นชอบแบบโทนแบบสว่างสว่างเนาะเบาะเขาเนี่ยจะเป็นสีครีม มันจะเป็นครีมโทนแบบสว่างขาวๆด้วยซ้ำนะครับปรับไฟฟ้านะครับ ปรับไฟฟ้าคู่หน้า นะแต่ว่าฝั่งคนนั่งด้านหน้าจะปรับจากด้านหลังไม่ได้นะเพราะว่าด้านข้างไม่มีปุ่ม นะครับแต่เท่านี้ก็เพียงพอนะ เท่านี้ก็เพียงพอ นะครับ อาทีนี้ผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่องอันนี้ผมสตาร์ทเครื่องก่อน ขออนุญาตปิดเสียง เก็บเสียงค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะอันนี้ผมไม่ได้ยินเสียงข้างนอกรถเลยนะผมปิดนะเก็บเสียงได้ดี เลขไมล์แสนหนึ่ง จอแสดงผลดิจิตอลนะครับ อันนี้ก็สามารถเลือกได้เลยว่าเราจะเซตตั้งค่าอะไรต่างๆนะปรับเปลี่ยนที่พวงมาลัยได้เลยนะครับตรงนี้นะอัตราการ กินน้ำมันเฉลี่ยประมาณ สิบสามถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรก็ถือว่าไม่น่าเกลียดนะครับสำหรับรถขนาดนี้นะเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า เทอร์โบด้วยนะครับ หน้าจอทัชสกรีน นะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้ มีกล้องมองหลังมาให้ ปรับมุมมองได้สามมุมมองครับตัวกล้อง นะ อ่าปรับมุมมองได้สามมุมมองเลยนะครับ วิทยุ เป็นยังไงบ้างเอ่ยเดี๋ยวขออนุญาตเปิดเสียง ลำโพงนี้ได้รอบคันเลยนะ โอ้เสียงเสียงถือว่าโอเคนะครับสำหรับใครที่แบบว่าอ่าชอบฟังเพลงในรถนะเสียงก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรภายในห้องโดยสารเก็บเสียงได้ดีอยู่แล้วเนาะได้ยินเสียงเพลงชัดเจนแน่นอนแล้วก็การตกแต่งตรงนี้ก็จะเป็นคอนโซลลายไม้ นะครับตรงนี้ก็จะเป็นสีเหมือนสีตัวเบาะเลยแล้วก็แอร์ออโต้แยกอิสระซ้ายขวาได้ นะแยกซ้ายขวาได้ ส่วนตรงนี้ มีช่อง power outlet นะครับช่องเสียบ ยู เอส บี แล้วก็ที่เก็บของอันนี้มีมาให้ เกียร์อัตโนมัตินะครับแปด speed นะครับมี Eco Mode นะครับนี่ แล้วก็จะมีในส่วนของ Sport Mode เลือกเลยมีสองโหมดให้เลือกประหยัดหรือว่าอยากได้ความเร็วความแรงนะครับเห็นเห็นอันนี้ไหม สร้างอารมณ์ในการใช้งานเห็นไหม พอเปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ตปุ๊บเขาจะขึ้นเป็นสีแดงเลยแต่พอเป็นประหยัดเขาจะขึ้นเป็นสีเขียวสีขาว นะ อ่าประมาณนี้นะครับเบรกมือไฟฟ้ามีมาให้อยู่แล้วที่เก็บของค่อนข้างลึกและเยอะมาก เหมือนจะใส่ iPad ตัวมินิได้เลยนะ นะ พักแขนได้วางได้สะดวกสบายนะครับ อ่าแล้วก็รายละเอียดต่างๆอ้อนี่ ป้ายสคบมาเก็บอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะอันนี้ผมวางป้ายสคบไว้ก่อน สำเนาเล่มรถ รถปีหนึ่งเก้านะครับ รถเจ้าของเดิมนะครับก็คือ เขาปิดชื่อตรงนี้ไว้เนาะเราเลยมองไม่เห็นเจ้าของเดิมนะครับ แต่ที่แน่ๆมีเล่มมีสำเนาอะไรพร้อมอยู่แล้วนะครับไม่ต้องกังวลว่ารถจะไม่มีประวัติเดิมนะ มันเช็คกันได้อยู่แล้วของแบบนี้นะครับก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยสำหรับ Accord คันนี้นะครับตัว พันห้า Turbo อี แอล นะ อ่าทีนี้มาดูด้านหลังเดี๋ยวผมเปิดด้านหลังให้ดู อันนี้ผมเปิดกระจกลงหมดเลยนะเปิดกระจกลงให้ดูหมดเลยนะครับว่าระบบไฟใช้งานปกติด้านหลังอุ้ยด้านหลังนุ่มมาก ตัวเบาะตัวนี้นั่งนุ่มมากสัมผัสดี นะครับ มานักพิงหนังนุ่มมากเนี่ยนุ่มมากเห็นไหม มีรูระบายอากาศนะครับอันนี้ผมมานั่ง ทัศนวิสัยถือว่าดีมากเลยนะครับ ภายในโปร่งโล่งนะเฮดรูมเหลือเยอะมาก มีสวิตช์ไฟเพดานตรงนี้ มีตรงนี้หนึ่งดวงตรงนี้สองดวงตรงนี้สามดวงนะครับแล้วก็มี มีแอร์ตอนหลังเป่าขาให้ด้วยหนึ่งช่อง นะครับ นะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนคันนี้ราคาหายเยอะนะครับ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสนใจคันนี้ชอบคันนี้ติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 และ ไอ ดี ไลน์ ครับ โอ เอ ที หก หก เจ็ด นะครับดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผ่อนสบายได้ถึงเจ็ดปีแปดสิบสี่งวดนะครับค่างวดเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับอันนี้คือผ่อนสบายมากป้ายแดงมี สองหมื่น นะแล้วดูสภาพตัวรถ รายละเอียดตัวรถ ที่เห็นตรงนี้คือรายละเอียดเดิมๆ แอร์แบ็กรอบคัน นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นแผ่นเพจตัวรถนะใครที่ถามหาแผ่นเพจอยู่บริเวณเสา B ฝั่งซ้ายนะครับ ให้ดูเลย สภาพสวยหมดนะครับ แผงประตูด้านนงด้านในมีตัวล็อกนิรภัยล็อกเด็กให้ด้วยนะครับ ก็ อ่าคันนี้เป็นรถเพิ่งเข้าใหม่แล้วก็ปรับสภาพเรียบร้อยนะครับจะนัดดูรถก็สามารถนัดเวลาเข้ามาดูรถได้เลยนะ จองออนไลน์กันเข้ามาก็ได้ปลอดภัยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าหากว่าต้องการข้อมูลการออกรถคันนี้เพิ่มเติมก็ติดต่อเข้ามาโดยตรงได้เลยเดี๋ยวผมแจ้งให้เลยจะซื้อสดหรือจะไฟแนนซ์เรามีโปรโมชั่นให้เรามีของแถมให้เยอะแยะมากมายเลยต้อนรับช่วงเทศกาลปีใหม่นี้นะครับแล้วก็ อ่าอันนี้ก็ให้ดูภายนอกภายในแล้วเนาะทีนี้อย่าเพิ่งไปไหนครับเดี๋ยวผมให้ดูห้องเครื่องนะครับเดี๋ยวมาดูว่าสภาพห้องเครื่องคันนี้เป็นยังไงนะครับสมบูรณ์มากน้อยขนาดไหนเดี๋ยวเรามาติดตามกันครับ มาดูรายละเอียดในห้องเครื่องกันบ้างดีกว่านะครับคันนี้ก็อย่างที่บอกไปนะ หนึ่งจุดห้า ลิตร อัตราการสิ้นเปลืองประมาณ สิบสาม สิบห้า โลลิตรอยู่ประมาณนี้ก็ถือว่า ไม่ได้กินเยอะนะครับขับไกลก็อาจจะประหยัดได้เยอะกว่านี้ก็ขึ้นอยู่กับการขับขี่นะครับแต่คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ที่มาพร้อมกับเทอร์โบ นะ อันนี้ก็จะเป็นตัว Air โฟร์ ด้านหน้านะครับ อันนี้เสียงเครื่องยนต์ปกติของเขาเลยไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ส่วนแบตเตอรี่เราเช็คไฟให้ใหม่ ตัวกล่องฟิวส์กล่องรีเลย์แล้วก็เช็คให้ แล้วก็พวกของเหลวนะครับ coolant อะไรต่างๆเราก็เช็คให้หมดนะครับ พวกระบบต่างๆ ไม่มีปัญหานะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของตัวรายละเอียดนะครับ ที่เขาให้มานะ ที่แตกต่างจากตัวรถขนาดกลางหรือขนาดเล็กนะ คือโครงสร้างด้านหน้าเนี่ยเขาจะมีแผ่นด้านหน้าปิด cover ไว้หมดเลย นะเพื่อความสวยงามด้วยนะ แล้วก็ความเป็นระเบียบเรียบร้อย และแล้วก็ดูในส่วนของตัวโครงสร้าง Honda Accord นะครับ สีด้านในมันจะเงาๆแบบนี้นะ อันนี้คือปกตินะครับ แผ่นเหล็กไม่คดไม่งอ อันนี้คือสภาพเดิมโรงงาน นะครับ ให้ดูหัวน็อตนะครับ คันนี้ก็จะมีโช้คค้ำฝากระโปรงคู่หน้ามาให้ ผ่อนแรงได้เยอะนะครับ ฝากระโปรงค่อนข้างใหญ่นะ มีตัวนี้ก็เปิดปิดง่าย คุณผู้หญิงก็เปิดปิดได้สบายนะครับ รูน็อตรูกลมตรงนี้จะเดิมหมดเลย นะ ไม่มีผิดรูปนะ สติ๊กเกอร์บาร์โค้ดนะครับ ตัว label มอกแล้วก็รูน็อตรูกลมตรงนี้ของเดิม ทุกรูนะครับ ไม่มีแบบร่องรอยแบบบาดมืออะไรพวกนี้ไม่มีนะ อ่า นะครับ สปอตเม็ดอาร์คตรงนี้ของเดิมหมด โครงสร้างเดิมนะครับ ถือว่าโดยรวมโอเค ราคาหน้าป้าย เจ็ดสองเก้า ครับ มีป้ายสคบขึ้นไว้ให้แล้วเรียบร้อย สนใจโทรด่วนครับ คันนี้เรามีคันเดียวครับ เบอร์ติดต่อผมย้ำอีกรอบหนึ่งนะ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 ไอ ดี ไลน์ โอ เอ ที หก หก เจ็ด เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้น หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ออกรถวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้านะครับ ขับฟรีไปเลยนะครับ สี่สิบห้า วันประมาณเดือนครึ่ง สอง เดือนกว่าจะได้ส่งงวดแรก ยังไงก็ฝากไว้ด้วยสำหรับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะครับ สนใจคันนี้ก็สามารถจองออนไลน์ล็อกตัวรถกันเข้ามาได้เลย ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามตลอด สิบ นาทีนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ